วันนี้วันเกิดคุณพ่อนะครับ ครบ สี่สิบเจ็ด ปี อ่ะขอสักคำสองคำ
ค่ะ
ขอให้คุณพ่อมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณครับคุณแม่
ขอให้คุณพ่อหน้าที่การงานดีมีแฟนคลับรักเยอะๆค่ะ
ขอบคุณครับพี่ทุ่ง
ขอให้คุณพ่อแข็งแรงครับ
ครับคำเดียวเลย
อุ๊ยลอกน้อง <laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะได้ทำบุญตักบาตรเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเช้าวันนี้วันผู้ให้กำเนิดนึกถึง อุทิศให้กับคุณพ่ออานนท์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโทรไปแบ่งบุญให้กับคุณแม่ตวนที่สุรินทร์ด้วยนะครับ อันนี้วันคล้ายวันเกิดครับ
วันเกิดใคร
วันเกิดคุณพ่อนี่ผมเนี่ย
เหรออ่า
ครบสี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้โหรุ่นเดียวอาตมาเลย
แล้วครับ <laughs> ครับ
อาจารย์บอกผมก็สี่สี่อยู่มั้งเนี่ยนะ
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
หนึ่งแปดใช่ครับปีเถาะนะฮะ
โอ้ใช่ใช่
ก็
อืมรุ่นเดียวอาตมาเลย
ขอน้อมรับพรจากท่าน
เออบอกอาตมาเกิดเดือนมิถุนา
โอ้ผมปลายปีเลยยี่สิบธันวาครับ
เหรอพอดีเลยวันนี้เนาะ อายุโทพระโททีโลวันนโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคจติอายุงทัตวาพระลังวนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสวาโหติยถะยตุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตอาสาธุโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ
สาธุสาธุสาธุ
ปีใหม่ก็ติดพันเอกแล้ว
สาธุ สาธุครับ
ไปแล้วนะ
เรื่องนี้ตั้งอาจารย์ตุลาเนาะ
ครับ
เออ ไม่หนาวอ่ะลูกไม่ไม่ใส่โอ้โหแข็งแรงเนาะ
แบ่งบุญให้ทุกท่านด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณทุกคำอำนวยพรครับ วันนี้วันเกิดลูกครบสี่สิบเจ็ดปี นะพ่ออยู่ ทิพยวิมานแดนใดก็คงจะได้ รับทราบและอนุโมทนา ในโอกาสวันคล้ายวันเกิด หรือวันผู้ให้กำเนิด อุทิศไปให้คุณพ่ออานนท์สุขสากลด้วย ขอให้ คุณพ่อ มีความสุข ส่งกำลังแรงใจให้ลูกหลาน มีความสุข ทำการใดๆก็ประสบความสำเร็จต่อไป เดือนที่ลูกเกิดเป็นเดือนที่คุณพ่อตาย คุณพ่อจากไปวันที่สิบหกธันวาคม เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลูกเกิดวันที่ยี่สิบธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด ปีนี้ครบสี่สิบเจ็ดปี พรุ่งนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่สิบแปดแล้วครับ ครับแม่วันนี้วันเกิดไงแน่วันเกิดเด้อ
มันเกิดมั้ง
เออวันเกิดให้ครบสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดกมแล้ว
อันเรอันบืนก่อนเอออันยุอันยืนเด้อก่อนวันเกิดไงแน่
สาธุ
อันเกิดคำสุขคำเจริญต่อจีเด้อก่อนอันเกิดดัดตันเจ้าก่อนนาย
สาธุ
แม่ กระยากับพึ่งอาศัยมองแม่กับพ่อแม่ก่อน
<laughs> ธรรมดาเฮ้ยกล้วยเท่าแล้วก็ต้องธรรมดาเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแล้ว
วัน
อ่าขอบคุณแม่เด้อออนชีวิตออน เอ่อการอบรมเลี้ยงดูเจ้า นะ ขอบพระคุณแม่ขอบพระคุณพ่อขอบคุณเอ่ยขอบนะเด้อ
เออ
เออ
ก็เริ่ม ก็ความสุขความเจริญต่อที่อันเตอร้อยปีนะก่อนมอมไปเด้อ
<laughs> สาธุสาธุสาธุแม่อ้าววังกลาให้เอ่อวอบุญ ทำบุญตักบาตรรูกลานะบนบนดุงเรียบร้อยแล้วแบ่งบุญออนแม่ออนเอ่ยนะเด้อ
โอ้ เออ
อ่า มาแน่เด้อแบ่งแบ่งบุญออนมาแน่เฮ้ย